ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเดินชมตลาดยามแลง อำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม หลังจากเมื่อเช้านี้ไปชมตลาดเช้าแล้วนะครับ พอยามเย็นมาก็อดที่จะถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมมาชม ตลาดยามแลงด้วยกับบ่าวสมบัติไม่ได้ครับก็เลยนำคลิปนี้มา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมตลาดยามแลงครับท่านผู้ชมณอำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม วันนี้คนเยอะครับคงจะใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นนี้ หรือตลาดยามแลงนี้คนเยอะครับท่านผู้ชม แม่ค้าแม่ขายก็เยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม แม่ค้าแม่ขายลูกค้าลูกขายก็เยอะครับท่านผู้ชมเยอะแยะเลยคนวันนี้นะครับ ก็เป็นวันหยุดด้วยก็คงจะพากันมาเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชมร้านอาหารก็แน่นนะวันนี้นะร้านอาหารร้านไหนก็พอมีลูกค้านะครับท่านผู้ชม อากาศก็ไม่ร้อนไม่หนาวครับท่านผู้ชมอากาศกำลังอุ่นขึ้น สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับที่บึงกาฬนครเมืองบึงกาฬนครเมืองบึงกาฬเรานะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าบึงกาฬเริ่มอุ่นขึ้นครับท่านผู้ชมครับอากาศ เอาภาพบรรยากาศคนเยอะๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับดูแล้วคนเยอะนะวันนี้ยามเย็นยามเย็น ตะวัน ยอแสงก็คน ก็มาเดิน กินลมชมวิวกันนะครับจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับดูเดินชมตลาดเล่นอย่างบ่าวสมบัตินี่ก็คงจะมาเดินชมตลาดเล่นนะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาชมตลาดยามแลงนะครับท่านผู้ชม คนก็พอมีครับคนดูแล้วก็คนจะเยอะด้วยวันนี้หนาตาด้วยนะครับคนท่านผู้ชมคนจะเยอะกว่าทุกวันนะ คงจะเป็นใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ คนก็เลยออกจากบ้านมาเที่ยวกันนะครับท่านผู้ชม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมมาเดินเล่นกันได้นะ ตลาดริมโขงนะครับท่านผู้ชมยามแลง ทุกวัน
คนเยอะวันนี
ศุกร์นะครับท่านผู้ชมทุกวันศุกร์
้
จะมีตลาดยามแลงณริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ ให้ท่านได้จับจ่ายซื้อของได้ทุกอย่างนะครับ ของอยู่ของกิน ของใช้ต่างๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เห็นมีทางส่วนราชการก็มาออกร้านด้วยนะครับท่านผู้ชม มีสองสามส่วนที่มาออกร้านทั้งการท่องเที่ยวทั้ง พัฒนาชุมชนอะไรต่อมีอะไรที่มาออกร้าน แต่ว่าบ่าวสมบัติก็ ไม่ได้ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรอกนะครับ เพราะว่าคนเยอะเหลือเกินเลยไม่ได้เข้าไปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลยออกมาถ่ายข้างนอก กินลมชมวิวไปชมบรรยากาศ แบบสบายสบายตามสไตล์บ่าวสมบัตินะครับท่านผู้ชม เดินชมตลาดยามแลงจวบึงกาฬครับท่านผู้ชมครับ ดูแล้วคนก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้คนหนาหูหนาตากว่าทุกวันนะครับท่านผู้ชมเยอะ อีกประการหนึ่งก็ชาวไร่ชาวนาก็ เสร็จจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็คงจะมาอยากจะมาเปิดหูเปิดตานะครับท่านผู้ชมก็เลยทำให้ตลาดตรงนี้มีคนเยอะ เป็นพิเศษนะครับ หรือว่าจะใกล้ปีใหม่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม นี้ก็จะเป็นร้านขายพวกเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชมเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงสวยงามมีแต่สวยๆงามๆครับท่านผู้ชมครับ อากาศอุ่นขึ้นดีขึ้นครับท่านผู้ชมก็เลยทำให้คนมาเดิน มากเป็นพิเศษครับวันนี้ครับท่านผู้ชมที่บึงกาฬ ก็น่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับท่านผู้ชมยามนี้ แต่วัน สองวันที่ผ่านมาโอ้สุดหนาวต่ำกว่าสิบด้วยนะครับที่บนภูเขานะแต่บึงกาฬก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาแต่วันนี้ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด องศาครับท่านผู้ชม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ อากาศกำลังพอดีเลยครับไม่ร้อนไม่หนาวชอบแบบนี้เลยบ่าวสมบัตินะครับ เอาหลายคืนมาก็ต้อง อาบน้ำอุ่นนะครับท่านผู้ชมวันนี้คงไม่ต้องอาบน้ำอุ่นนะครับ คงอาบน้ำธรรมดาก็น่าจะได้อยู่นะครับไม่หนาวไม่หนาวนะครับท่านผู้ชม ดูแล้วคนเยอะนะครับท่านผู้ชมครับคนเยอะนะ ครับท่านผู้ชมค่ำนี้เย็นนี้คนเยอะ พ่อค้าแม่ขายยิ้มเลยครับท่านผู้ชม พอเห็นคนเดินเยอะๆแม่ค้าแม่ขายก็ คิดอย่างเดียวต้องขายได้นะครับยังไงก็ขายได้ถ้ามาแล้วต้องขายได้ทุกคนนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรขายได้กันทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม ถ้ามาวางขายก็มีคนซื้อนะครับท่านผู้ชมครับ อากาศยามแลงณนครเมืองบึงกาฬ ตลาดริมฝั่งโขงครับท่านผู้ชมครับ หลังจากเดินชมตลาดยามเช้าแล้วเช้าแล้ว นะครับไม่อิ่มนะครับก็เลยมา ต่อด้วยตลาด แลงหรือตลาดริมโขงตลาดเย็นนี่นะครับท่านผู้ชม ริมฝั่งโขงหน้าเทศบาลเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ